จุดนี้เอายังไงดีอะทุกคน อันนี้ได้นะ แต่อันนี้เดี๋ยวต้องเอื้อม ต้องขึ้นหน่อยนะ นี่ อันนี้ต้องเอื้อมจ้ะ ขอเหยียบตรงนี้ จะ พบลงมาเขากรอบมากเลยนะคะ นี่ ได้แล้ว ปุ๊บ จะล้ม